สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งกัมพูชาหรือเขมรเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเคลมเรื่องของเราหลาย ๆ เรื่องเลย แล้วก็ชอบพูดว่าประเทศตัวเองพัฒนาก็น่าแปลกใจนะครับว่าถ้าประเทศตัวเองพัฒนาบ้านเมืองตัวเองแบบว่าเจริญทำไมแรงงานของเขาต้องมาที่เมืองไทยนะครับ ความขัดแย้งล่าสุดอย่างที่เราทราบก็เป็นเรื่องของเขาพระวิหาร ซึ่งจริงๆทั้งสองฝ่ายก็ไม่อยากให้เปิด แต่ว่าก็อาจจะเป็นข่าวจากทางช่องของคุณวาสนานะครับที่เขาบอกว่า ไทยอยากจะขอเปิดเคยนะครับเคยอยากจะขอเปิดมันอาจจะเป็นเรื่องที่นานมาแล้ว หรืออาจจะเป็นเรื่องที่เพิ่งผ่านไป หรืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของทางทหารเฉยๆว่าทหารเขาอาจกับทหารเราคุยกันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือมันไม่ใช่เรื่องอย่างเป็นทางการสื่อก็ไม่ได้เอาลง อาจจะเป็นเรื่องที่ทหารเขาพูดกันก็ได้ อันนี้ก็ถือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว อันนี้เราไม่ทราบว่าแค่ไหน แต่อย่างที่เห็นนะครับว่าทั้งสองฝั่งก็ไม่อยากจะให้มีการเปิดเขาพระวิหาร รวมไปถึงแรงงานนะครับ ทางเขมรก็ไม่อยากให้แรงงานตนไปทำงานที่ไทย เราคนไทยก็คือคนไทยนายจ้างไทยก็ไม่อยากให้เขมรมาทำงานที่เมืองไทยเช่นกัน มีการอยากให้ปิดกั้นพรมแดนก็อย่างที่เราทราบ เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่มีการพูดกันล่าสุดเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็คือกรณีที่แรงงานเขมรมาทำงานไม่พอนะครับโอ้โหมาแย่งงานคนไทยด้วย คนนี้เลยล่าสุดนะครับ มองเห็นหน้ากันชัดๆก็มีบางช่องเอาไปทำแล้ว เขามาขับรถตุ๊กๆได้ยังไง <laughs> นี่มันอาชีพคนไทยเลยนะครับ เป็นอาชีพสงวนด้วย น่างงมากๆนะครับ ใครให้คิวเขาจริง ๆ แล้วเนี่ยจะไป ขับรถตุ๊กๆ มันต้องไปขออนุญาตไปใครเป็นเจ้าของรถใครเป็นบริษัทที่ให้เช่ารถอะไรเงี้ยต้องไปตามนะครับว่าใครให้เช่าแล้วก็ให้เช่าใคร ถ้าเกิดว่าให้คนเขมรเช่าขับหรืออะไรประมาณนี้ก็ต้องไปดูนะครับว่ามันทำได้หรือถ้าเกิดว่าคนที่เขาเอามาขับเนี่ยมีชื่อเป็นคนไทยแล้วก็เหมือนกับว่าให้ทางเขมรขับต่อ แล้วก็ตัวเองก็รับเงินอะไรเงี้ยก็ต้องไปติดตามดูคือเรื่องของการขับรถตุ๊กๆหรืออะไรเนี่ยผมก็ไม่ทราบรายละเอียดแต่ว่ามันก็ต้องมีบริษัทแหละบริษัทให้เช่าหรืออะไรเงี้ยซึ่งคนเช่าเนี่ยก็น่าจะเป็นคนไทย ถ้าเป็นคนเขมรเนี่ยเดี๋ยวบริษัทก็อาจจะมีความผิดนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยแล้วคนไทยส่งต่อให้คนเขมรอีกเนี่ยก็น่าจะมีความผิดด้วย แต่ที่แน่ๆพวกขับรถรับจ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเขมรมันก็คือเขมรเนี่ยไม่น่าจะทำได้ก็คือน่าจะทำไม่ได้แหละ เพราะว่าเขามีกฎหมายไว้อยู่ๆคุณมาขับได้ไง ก็มีนักท่องเที่ยวเขาถ่ายคลิปไว้นะครับว่าค่าจ้างเท่าไหร่หรืออะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็อาจจะสงสัยว่าคนนี้ไม่ใช่คนไทยเขาก็เลยถามว่า where are you from <laughs> เขาก็บอกว่า Cambodia เลยแน่นอนนะครับว่าโอ้โหดูแล้ว ดูใส่นาฬิกา ดูใส่แหวนอะไรต่างๆ แต่งตัวดูดีมีตังค์ถ้าอย่างนี้เนี่ยสงสัยคาดว่าน่าจะทำมานานแล้วล่ะ ไม่งั้นคงไม่ดูมีฐานะขึ้นขนาดนี้ก็ต้องช่วยกันปราบปรามนะครับ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปดูสักนิดนึงว่าขับได้ยังไง กฎหมายเขาก็มีนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ไม่ทำงาน ก็คงต้องเรื่องให้มันดังก่อนหรือยังไงถ้าอย่างนั้นเราอาจจะต้องแจ้งกันเองนะครับว่า มีแรงงานต่างด้าวมาทำอาชีพแบบนี้นะมาแบบถูกกฎหมายหรือเปล่า ถ้าเกิดมาแบบไม่ถูกกฎหมายก็ซวยไปนะครับ โดนไปด้วย แล้วก็คือโดน 2 เด้งก็คือมาแบบผิดกฎหมาย แล้วก็มาทำอาชีพที่มันไม่ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาแบบถูกกฎหมาย เรื่องนี้ก็อาจจะรอดไป แต่ว่าไอ้เรื่องที่มาขับรถตุ๊กๆเนี่ยก็มันก็ไม่ได้อยู่แล้ว ย้ำเตือนอีกครั้งนะครับ ถ้าใครอยากจะตรวจสอบนี่เลยครับ แจ้งจับแรงงานเขมร ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็ 1178 กระทรวงแรงงาน 1506 แล้วก็กรมการจัดหางาน 1694 ครับ เพราะว่าการมาทำแบบนี้ไม่ถูกต้องอยู่แล้วมาทำอาชีพของคนไทย แล้วถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยมาทำให้ภาพลักษณ์เสียหายไปแบบว่าทำไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเกิดเรื่องราวขึ้นมาก็เสียหายถึงคนไทยอีก ก็สามารถแจ้งได้เลยนะครับ คนนี้เนี่ยเท่าที่ดูตามพื้นที่แล้วมันจะมีป้ายใหญ่ๆ ก็น่าจะเป็นแถวเยาวราชต้องแจ้งนะครับ เบอร์ตามนี้เลยให้ทางเจ้าหน้าที่เขาจัดการ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ